ธี่หยด เสียงหลอนปริศนายามค่ำคืน โด่งดังในพันทิป จนกลายเป็นหนังสือและภาพยนตร์ เป็นเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ถ่ายทอดเรื่องราวโดยคุณกิตตานนท์ผู้เป็นบุตร เรื่องเริ่มจาก ตายายมีลูกชายสามคน มีลูกผู้หญิงสามคน ชื่อยักษ์ ยศ ยอด หยาด แย้ม ยี่ ยักษ์ทำงานอยู่ต่างจังหวัด ส่วนยศและยอดทำงานในไร่ น้องสามคน หยาด แย้ม ยี่ เรียนหนังสือ โรงเรียนของทั้งสามคนอยู่ไกล ต้องเดินทางลัด มีป่า มีต้นไม้ใหญ่ ใต้ต้นไม้หนึ่ง มีศาล ยี่เห็นมีคนยืนอยู่ข้างศาล เป็นผู้หญิง ทั้งสามคนเดินผ่าน แล้วก็ไหว้ศาล คนที่ยืนอยู่ก็ยิ้มให้ หลังจากนั้นน้องแย้มก็เป็นไข้ ฝันร้าย ไปอนามัย โรงพยาบาลแจ้งว่าเป็นไข้ทับฤดู หลังจากนั้นพี่ยักษ์ก็กลับมาบ้าน เห็นน้องไม่สบาย จึงพาหมอยามารักษาน้องที่บ้าน หมอยาชื่อจ่ามหัน หลังจากดูน้องแล้วก็ให้ยาหม้อมากิน และชวนลุงยักษ์ไปสูบบุหรี่ ระหว่างสูบบุหรี่ จ่ามหันบอกลุงยักษ์ว่าน้อง
น้องแย้มเหมือนโดนของ อย่าให้น้องเอ็งออกไปไหน
ระหว่างทั้งคู่สูบบุหรี่อยู่นั้น ก็มียายแก่คนหนึ่งเดินมาหน้าบ้าน เมื่อแย้มเห็นก็กรี๊ด เมื่อจ่ามหันเห็นจึงรีบตวาด
อีช่วย มึงมาทำไม กลับไปเลย
ไปช่วย เมื่อเห็นก็ยิ้มและเดินกลับบ้าน จ่ามหันบอกลุงยักษ์ไว้ว่า
อย่าให้ยายช่วยมาเจอแย้มอีก
หลังจากนั้นน้องแย้มก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป มีคืนหนึ่งอยู่น้องแย้มก็ลุกขึ้นจากที่นอน แล้วเดินออกไป พบว่าน้องนั่งยองๆกินเครื่องในไก่ ทั้งที่ปกติน้องแย้มไม่ชอบกิน น้องยี่ น้องคนเล็ก เล่าว่าตอนดึกพี่แย้มจะชอบนอนจ้องหน้าตลอด ทำให้น้องยี่ต้องขอไปนอนกับพี่หยาด มีคืนหนึ่ง มีเสียงหมาหอน หยาดสะดุ้งตื่น ได้ยินเสียงกระทืบเตียง หลังจากนั้นหยาดก็ได้ยินเสียงธี่หยด ดังใกล้ๆหูหยาดรู้สึกกลัวจึงลุกเดินขึ้นไปหาพี่ๆแต่ก็พบว่าพี่ยักษ์กำลังโวยวายอะไรบางอย่างอยู่
มึงจะมาทำอะไรน้องกู พี่ยักษ์
ยิงปืนใส่ หยาดตกใจคิดว่ามีโจรขึ้นบ้านจึงรีบเอาไฟฉายส่องพบเห็นผู้หญิง พี่ยักษ์ยิงปืนใส่หยาดตกใจมากคิดว่าน้องจึงตะโกนถามว่ายิงทำไมอาจจะเป็นน้องนะ สิ้นเสียงหยาดโดนพี่ๆไล่เข้าบ้านหยาดเดินเข้ามาในบ้านก็ตกใจพบน้องแย้มนั่งปวดท้องอยู่ในบ้าน แย้มพูดว่าโอ๊ยปวดท้อง จึงพาน้องไปนอนที่ห้องถัดมาญาติญาติมาเยี่ยมหลานยายจึงเตรียมน้ำมารับแขกระหว่างกำลังเตรียมน้ำมาให้ก็เห็นยายช่วยเดินปะปนมากับญาติญาติแย้มเห็นยายช่วยก็กรี๊ดยายรีบปาขันใส่ยายช่วยยายช่วยไม่พูดอะไรแค่ยิ้มแล้วเดินกลับไป พี่ยักษ์พาจ่ามาหันมาเดินเข้าห้องมาถามแย้มว่า
เป็นยังไงบ้าง
กูไม่ใช่อีแย้มเองมาเหรอไอ้หันมึงนี่มันเสือกจริงๆเลยนะแย้มพูดและนั่งหัวเราะตามมาหันสวนกับอี
ช่วย มึงใช่ไหม กูรู้นะ
ยักษ์โมโหมากรีบออกจากบ้านจะไปเอาเรื่องยายช่วยแต่เมื่อไปถึงกลับพบแต่หลานของยายช่วยหลานยายช่วยบอกว่ายายช่วยเสียแล้ว ครัวจึงปรึกษากันว่าคงต้องพาน้องไปโรงพยาบาลพรุ่งนี้คงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดคืนนี้จะผัดกันเฝ้ากลัวน้องเดินหายไป และยี่จึงไปนอนห้องของพี่ๆหลับไปได้พักใหญ่ได้ยินเสียงนาฬิกาดังแกรกแครกหูได้ยินเสียงคนเดินลงบันไดและเปิดประตูมาจากห้องน้องแย้มหยาดกลัวมากใช้ปากกัดมือไว้กลัวเสียงดัง แย้มเดินเข้ามาในห้องเดินวนไปวนมาหลังจากนั้นหยาดก็ได้ยินเสียงดังมาตามลม
ธี่หยด
หยาดรีบลุกไปปลุกพี่ พี่ยักษ์ หยิบปืนเดินออกไปหลังบ้านตะโกนว่า
กูไม่กลัวมึงหรอก จะยิงให้ตายอีกรอบเลย
สิ้นเสียงลุงยักษ์มีเสียงดังโครมที่หลังคาบ้านลุงยักษ์ยิงปืนจนหมาแถวบ้านหอน ระหว่างนั้นได้ยินเสียงกระแอมมองตามเสียงไปก็เห็นน้องอยู่ในต้นไผ่ พี่ยักษ์จึงไปตามหมอผีมา หมอผีชื่อว่าลุงพุธ เมื่อหมอผีมาถึงที่บ้าน เจอกอไผ่จึงถามว่า
ได้กลิ่นเหม็นไหม
ลุงพุธมาเจอแย้ม แย้มเรียกหาแต่แม่ ลุงพุธจึงพูดออกไปว่า
มึงจะออกไปหรือไม่
แรงนะ ไม่เคยเจอขนาดนี้ รีบพาน้องไปโรงพยาบาลเถอะ พึ่งไสยศาสตร์คงไม่ได้
ส่วนกอไผ่ให้หามีดมาฟันทิ้งซะ ลุง
ยักษ์จึงรีบทำตาม ฟันกอไผ่ทิ้ง จนพบว่าตรงกลางกอไผ่มีกลิ่นเน่าเหม็น ลุงพุธบอกว่าเป็นของอัปมงคลให้เผาซะ อยู่ดีๆ นายแย้มก็กรีดคลั่งและสลบไป ครอบครัวจึงตกลงพาน้องไปโรงพยาบาล แต่ระหว่างทางไปโรงพยาบาลก็พบเรื่องประหลาด พบเห็นผู้หญิงระหว่างทางที่มืดและเปี่ยว รถขับวนที่เดิมผ่านวัดป่าซ้ำสองรอบ แต่สุดท้ายก็ถึงโรงพยาบาลประมาณสองทุ่ม ระหว่างนอนที่โรงพยาบาล หยาดได้ยินเสียงน้องพูดว่า หิวน้ำ แย้มรีบกินน้ำจนสำลัก แย้มถามว่าที่ไหน หยาดบอกว่าโรงพยาบาล มีคนบอกว่าแย้มถูกผีสิง แต่แย้มไม่รู้เรื่องเลย หยาดรู้สึกได้ว่าครั้งนี้ที่คุยกับน้อง เหมือนคุยกับน้องจริงๆ ไม่เหมือนที่ผ่านมา คืนหนึ่งในโรงพยาบาล หยาดอยู่เฝ้าน้องที่โรงพยาบาลกลางดึก ได้ยินเสียงโหยหวนเข้าใกล้หูว่า
ธี่หยด
มองไปที่แย้ม เห็นแย้มนั่งเหยียดขา มีแมวดำนั่งบนตัก แย้มหันมายิ้มให้ พร้อมพูดว่า กูไปละนะ หลังจากนั้น แย้มก็นอนลงไปบนเตียง เลือดออกปาก กดท้องท้องยวบ หลังจากนั้นก็เสียชีวิต ครอบครัวก็จัดพิธีศพเงียบๆกันภายในครอบครัว ส่วนชาวบ้านแถวนั้นก็ล่ำลือว่าลูกสาวบ้านนี้ถูกปอบกิน จนปัจจุบันการตายของแย้มก็เป็นปริศนา แม้แต่คนในครอบครัวก็ไม่ทราบสาเหตุ ขอบคุณเรื่องเล่าจาก The Ghost สามารถฟังเต็มที่ยศที่ theghostradio วิดีโอนี้อาจมีการปรับแต่งเนื้อหาบางส่วนเพื่อให้เข้ากับภาพและเข้าใจง่าย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางทีมงานพร้อมรับฟังคำแนะนำติชมค่ะ ถ้าชอบคลิป เอ ไอ สยองขวัญ กด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับทำคลิปถัดไปนะคะ